หายไปไหนวะ
อยู่นี่
พี่หลอกตัว
เรื่องน้องอ๋อมแอมกับน้องเจนนี่เนี่ย พี่ช่วยไม่ได้จริงๆ ก็ เขาเลือกของเขาเองอะ น้องทำใจเถอะนะ
โอ้ย
เฮ้ย
แล้วเรื่องโกงเงินที่บ่อนล่ะ
โกงอะไร ไหนน้องบอกพี่สิพี่โกงยังไงฮะโกงยังไง ก็โธ่โกงพี่โกงสิ แล้วยังไงอ่ะ ฆ่าพี่ แล้วน้องจะได้เงินคืนเหรอ นี่ น้องกลับไปบอกเจ้าของบ่อนนะ พี่จะหาเงินไปคืนให้ โอเคไหม เฮ้ย เลือด จืด เฮ้ยนี่ยิงกันเลยเหรอทำไมเล่นแรงกันแบบนี้น้อง
เพื่อนพี่ชาน ตู้แค่อยากขู่มันให้มันคืนอมแอมให้ตู้เฉยๆนะ
นายโต๊ะ ถ้าเป็นลูกหนี้ที่บ่อนคนอื่น ฉันจะกลับไปบอกเสี่ยตามนั้น แต่นี่แกแย่งเมียฉัน ฉันจะกลับไปบอกเสี่ยว่า แกยืนยันที่จะไม่คืนเงิน ฉันเลยต้องจัดการกับแก
ทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก ไอ้จืดมันไม่ได้เป็นคนทำ คนที่ทำเนี่ย น้องก็ทำอะไรเขาไม่ได้
พูดอะไรของแกวะ ฮะ
ไม่ต้องไปสนใจมัน คนใกล้ตายก็ต้องเพ้อเจ้อเป็นธรรมดา
อ้อ อ้อ เฮ้ยเฮ้ยเลือด
คนที่แกต้องจัดการน่ะ คือพี่
เฮ้ย แกเป็นใครวะ หายไปไหนวะ
อยู่นี่
พี่หลอกตัว
ไอ้จืด จืด ใจดีไว้นะจืด ดีวะ
ไอ้วัด ไอ้วัด เอ้ยไอ้วัดเป็นไรวะ เฮ้ย โอ้ ขนาดนี้เลยเหรอวะเฮ้ยไอ้วัดทำใจดีไว้ด้วยเว้ย ไอ้วัด
พี่เจ
เฮ้ย ไอ้วัดเฮ้ยอย่าเป็นอะไรนะเว้ย โอ้ตายแล้วไอ้วัด
สองคนคือสองรัก รักเชื่อมกันด้วยวิญญาณ รักมันเต่งตึง รักมันเข้าถึง รักโดนก่อการโดนดึงวิญญาณมาอยู่กับเธอ ไม่ได้เจ้าชู้แค่อยากดูเธอหลายคนไม่ได้ซุกซนแค่อยากปะปนกับคนหน้า